สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง PV Center รีวิวเครื่องเขียนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวปากกาลูกลื่นแบบด้ามปลอกกันบ้างนะคะ ซึ่งก็เป็นของ UNI รุ่น JetStream หนึ่งศูนย์หนึ่ง นั่นเอง ซึ่งรุ่นนี้นะคะหมึกของเขาที่ใช้ก็จะเป็นหมึกลูกลื่นสีน้ำเงินนะคะ และเป็นหมึกพิเศษของทางแบรนด์ UNI เลย ที่น้ำหมึกเขาจะผสมน้ำมันเข้าไปด้วย ทำให้เขียนลื่นและมีความแห้งไวกว่าปากกาลูกลื่นทั่วๆไปถึง เก้า เท่าเลยนะคะ และไม่พอแค่นั้นค่ะหมึกของเขาก็ยังทนต่อแสง ยู วี ทนกรด แล้วก็แอลกอฮอล์อีกด้วยนะคะ ตัวด้ามของเขาก็จะมีทั้งหมด สาม โทนสีให้เลือกนะคะ คือสีฟ้า สีม่วง แล้วก็สีชมพูค่ะ วัสดุที่ทำก็ทำมาจากซิลิโคนอย่างดีนะคะ มีความนุ่มมือเวลาจับ แล้วก็สบายเวลาเขียน ส่วนตัวฝาก็จะมีเป็นคลิปสำหรับไว้เหน็บพกพาได้ด้วยนะคะ สะดวกมากๆ UNIJetstream หนึ่งศูนย์หนึ่ง ด้ามปลอกนี้นะคะ เขาก็จะมีให้เลือกถึง สอง ขนาดด้วยกันนะคะ คือขนาดหัว ศูนย์จุดห้า แล้วก็ขนาดหัว ศูนย์จุดเจ็ด และคลิปวันนี้นะคะ เราก็จะมาลองเขียนให้ดูถึงความแตกต่างของทั้งสองขนาดนี้ให้ดูกันค่ะ และดูด้วยนะคะว่าน้ำหมึกของเขาจะเข้มแล้วก็แห้งไวหรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ และนี่นะคะคือน้ำหมึกที่ได้ก็จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าน้ำหมึกมีความเข้มชัดมากๆ และที่สำคัญก็คือความแห้งไวของเขานะคะ ที่บอกได้เลยว่าหมดความกังวลของคนที่ใช้มือซ้ายเขียน แล้วกลัวว่าจะเลอะติดมือนะคะสำหรับใครที่สนใจจะสั่งซื้อปากกา UNI JetStream หนึ่งศูนย์หนึ่ง ตัวนี้นะคะ ก็สามารถทักเข้ามาได้ที่ช่องทางข้างล่างนี้เลยค่ะ และคลิปวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันต่อคลิปหน้า สวัสดีค่ะ